สวัสดีค่ะมันจะพามาทำเมนูขนมกล้วยจี่ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ เราจะใช้กระทะจี่แทนการนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมค่ะนำกล้วยมาปอกเปลือกนะคะ แล้วเอาเส้นใยออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นใช้ส้อมค่ะ บดพอหยาบนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปประมาณ1/4ถ้วยตวงหรือว่าตามชอบค่ะ เกลือป่น1/2ช้อนชาค่ะ คนให้เกลือน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปประมาณ1/2ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ1/2ถ้วยตวงเช่นกันค่ะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปประมาณ1ถ้วยตวงค่ะ หรือว่าตามชอบนะคะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ นำกระทะตั้งไฟใช้ไฟกลางค่ะ พอร้อนได้ที่เราก็หรี่ไฟให้เหลือไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ตักแป้งขนมกล้วยหยอดลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้หนาหรือบางจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นรอให้ขนมสุกทีละด้านค่ะ พอสุกเหลืองดีแล้วเราก็กลับด้านแบบนี้ค่ะ รอให้ขนมสุกเหลืองดีเลยค่ะ พอสุกเหลืองดีแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมกล้วยจี่ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ